สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้าน พาพี่น้องมารับชมอาคารหลบภัยเนาะครับเนาะ กรณีถ้ามีเสียงสัญญาณเตือนเกี่ยวกับ THUNAMI นะครับเนาะ หรือว่า นี่แหละครับผม อาคารหลบภัยนะครับเนาะ THUNAMI อาคารหลบภัย THUNAMI นะครับเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ อยู่ที่อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับเนาะ ครับ นี่ครับ นี่เป็นแผนที่แสดงทางหนีภัยคลื่นยักษ์ THUNAMI นะครับเนาะ ตรงที่เฮาอยู่ก็สิเป็นตรงนี้นะครับ ที่บ้านน้าเพิ่นอยู่ตอนนี้ บ้านน้ำเค็มเนาะครับเนาะ บ้านน้ำเค็ม มื้อเช้าเฮาก็ไปท่าเรือตรงนี้นะครับ ท่าเรือบ้านน้ำเค็มที่ถ่ายคลิปบรรยากาศนะครับเนาะ ก็จะประมาณตึกเกือบสี่ชั้นพุ้นละครับ พี่น้องครับ อาคารหลบภัยนะครับเนาะ ตรงข้ามที่ทำการมูลนิธิรักอันดามันเลยนะครับเนาะ 44/5 หมู่ 2 ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับเนาะ ครับ ตรงข้ามเลยนะครับ บรรยากาศพี่น้องเฮาสัญจรนะครับ น่าจะเป็นหอสัญญาณเตือนนะครับเนาะ เป็นสีแดงๆ เนี่ยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับพี่น้อง น่าจะเป็นเตือน มีสัญญาณเตือนนะครับเนาะ เสียงภัยพิบัติมาหรือว่าภัยธรรมชาตินะครับ เพิ่นก็เตือนให้หลบนะครับเนาะ เป็นบรรยากาศด้านข้างนะครับ เนี่ยครับ บ่ได้พาขึ้นไปเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ จะถ่ายคลิปบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา น่าจะประมาณรวมๆ 20 ปีได้แล้วเนาะครับ พี่น้องครับ เพิ่นว่า